ตอนที่ 5 ความฝันที่ไม่ใช่แค่ฝัน คืนนั้นหลังจากเสียงเคาะเงียบไปกรกับแอนก็ไม่กล้าลงไปดูข้างล่างอีกทั้งสองได้แต่นั่งกอดกันบนเตียงจนความง่วงเข้าครอบงำ แต่เมื่อกรหลับตาลง เขาฝัน ฝันที่เหมือนจริงจนเกินไป ฝันร้ายจากอดีต กรยืนอยู่กลางบ้านหลังเดิม แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแสงไฟสลัวเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า ช่วย ข้าด้วย เขาหันไปตามเสียงเห็นหญิงสาวคนเดิม นั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้องแต่ครั้งนี้เธอดูไม่เหมือนศพ เธอสวมชุดไทยสีขาวเปรอะเปื้อนดินและเลือดเส้นผมยาวปรกหน้าจนแทบมองไม่เห็นใบหน้า เจ้าต้องคืน ให้ข้ากรตัวแข็งทื่อคืนอะไร คุณเป็นใคร หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น ข้าคือสายบัว ทันใดนั้นภาพรอบตัวกรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คืนวันที่สายบัวตาย กรเห็นตัวเองยืนอยู่ในยุคอดีตรอบตัวมีคนกลุ่มหนึ่งยืนมุงบางอย่าง ศพของหญิงสาวถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ในโลงไม้ เธอยังไม่ตายแน่เหรอ ชายคนหนึ่งถามเสียงสั่น ข้าบอกแล้วว่าเธอตายแล้ว ชายอีกคนตะคอกหมอผีทำพิธีเรียบร้อยแล้วฝังซะ กรพยายามจะร้องห้าม แต่ไม่มีใครได้ยินเขา จากนั้น ฝาโลงถูกปิดลงเสียงร้องของสายบัวดังออกมาเบาๆ ข้ายังไม่ตาย ตื่นขึ้นมาพร้อมเงาในห้อง กรสะดุ้งตื่นขึ้นมาหายใจหอบถี่รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงจนจะระเบิดออกมา แอนนอนอยู่ข้างๆยังไม่ตื่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องตัวแข็งค้างก็คือ เงาดำร่างหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง คืน ให้ข้ากรแทบหยุดหายใจดวงตาของเงาดำจ้องตรงมาที่เขา และทันใดนั้น เสียงก็ ก็ ก็ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้จากทุกด้านของบ้าน กรรู้แล้ว เขาต้องคืนบางอย่าง ให้เธอก่อนที่มันจะสายเกินไป ตอนที่ 6 ของที่ต้องคืน พี่กรเป็นอะไร แอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อเห็นกรนั่งเหงื่อท่วมตัวดวงตาเบิกโพลงมือเย็นเฉียบเหมือนคนเพิ่งผ่านฝันร้ายมา เราต้องคืนบางอย่างให้เธอกรพูดเสียงสั่น แอนขมวดคิ้วคืนอะไร กรหอบหายใจภาพในฝันยังติดตาเขา สายบัว เธอถูกฝังทั้งเป็น และไม้พวกนี้ คือฝาโลงของเธอ แอนตัวแข็งทื่อใจเต้นแรงเมื่อได้ยิน หมายความว่า สิ่งที่เธอต้องการคืน คือฝาโลงนั้น กรพยักหน้าถ้าเราไม่คืนให้เธอ เธอจะไม่มีวันไปจากที่นี่ ความลับใต้พื้นบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นกรไม่รอช้าเขาหยิบเครื่องมือแล้ว เริ่มงัดผนังออกมาอีก จนเผยให้เห็นไม้แผ่นหนึ่งที่เก่ากว่าแผ่นอื่น ฮ่าฮ่า มันเป็นฝาโลงศพของสายบัว นี่แหละ นี่คือต้นเหตุของทุกอย่าง กรพูดเสียงเบา แอนมองมันด้วยความรู้สึกสยอง มือสั่นระริกเธออยากเผามันทิ้งไปให้หมดแต่กรส่ายหน้า เราเผาไม่ได้ มันจะยิ่งทำให้เธอโกรธ เราต้องคืนมันไปที่เดิม หมายความว่า ต้องเอาไปฝังคืน แอนกลืนน้ำลาย กรพยักหน้า และเขารู้ดีว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้น คืนสุดท้ายก่อนการคืนของ คืนนั้นทั้งสองคนเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมพรุ่งนี้ พวกเขาจะนำฝาโลงไปคืนที่ป่าช้าเก่าตามที่หลวงตาทองบอก แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น ก็ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันดังขึ้นทั่วบ้านดังจนเหมือนมีบางอย่างกำลังโกรธจัด กรกับแอนกอดกันแน่น อย่าหวัง ว่าจะหนี เสียงกระซิบเย็นเยียบดังอยู่ข้างหูของทั้งคู่ แอนหันไปมอง เงาของสายบัว ยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาสีดำสนิทของเธอจ้องมาที่พวกเขา อย่าคิดว่า เจ้าจะหนีข้าได้ พรุ่งนี้ คือคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับเธอ ถ้าคืนฝาโลงได้ พวกเขาอาจรอด แต่ถ้าทำไม่ได้ บางคนอาจไม่ได้กลับมา ตอนที่ 7 การเดินทางสู่ป่าช้า เช้าวันรุ่งขึ้นกรกับแอนไม่รอช้าพวกเขาห่อฝาโลงศพของสายบัวด้วยผ้าขาว ก่อนออกเดินทางไปยังป่าช้าเก่าตามที่หลวงตาทองบอก ระหว่างขับรถไปแอนแทบไม่พูดอะไรสีหน้าของเธอยังคงซีดเผือดจากเหตุการณ์เมื่อคืน พี่กร เราจะรอดใช่ไหม เธอถามเสียงสั่น กรจับมือเธอแน่น แม้ในใจของเขาเองก็ไม่มีคำตอบ ป่าช้านี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีแล้วไม่มีใครกล้ายุ่งกับมัน คำพูดของหลวงตาทองยังดังก้องอยู่ในหัว ป่าช้าไร้ผู้คน เมื่อมาถึงทั้งคู่แทบไม่อยากเชื่อสายตา ป่าช้านี้เต็มไปด้วยหลุมศพเก่าที่ทรุดโทรมป้ายหลุมศพหลายอันเอียงจนแทบจะล้มหญ้าขึ้นรกสูงถึงหัวเข่า บรรยากาศเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง กรหันไปมองแอนพร้อมไหม แอนพยักหน้าแม้เธอจะกลัวจนแทบขยับตัวไม่ได้ ทั้งสองคนเดินฝ่าหญ้าเข้าไปจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่มีร่องรอยของหลุมศพเก่าถูกขุดขึ้นมา ที่นี่แหละ ฝังคืน หรือฝังชีวิต ก่อนค่อยๆวางฝาโลงลงบนพื้นดิน เขาหยิบจอบขึ้นมาและเริ่มขุดหลุม ขณะที่เขาขุดแอนก็กระซิบสวดมนต์เบาๆพยายามทำใจให้นิ่งที่สุด แต่แล้ว ครืดดด เสียงลากเท้าดังขึ้นจากข้างหลัง แอนสะดุ้งหันขวับไปมองทันที ร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีดำสนิทจ้องมาที่เธอ อย่าคิดว่า แค่คืนของแล้วทุกอย่างจะจบ เสียงนั้นเย็นเยียบจนแอนแทบหยุดหายใจ พี่ก่อน เร็วเข้า เธอร้องเสียงหลง ก่อนเร่งมือขุดหลุมลึกพอให้ฝาโลงจมลงไปก่อนรีบผลักมันลงแล้ว ใช้จอบกลบฝุ่นดินอย่างรวดเร็ว เสร็จแล้ว แอนรีบก้มลงพนมมือสายบัว เราขอคืนสิ่งที่เป็นของเธอแล้วขอให้เธอไปสู่สุคติ เสียงลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆต้นไม้รอบๆโอนเอ็นเหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เงาของสายบัวค่อยๆจางลง ข้าจะไปได้จริงหรือ เสียงของเธอแผ่วลงเรื่อย ฮ่าฮ่าก่อนพนมมือขึ้นไปเถอะ เธอไม่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว ร่างของสายบัวค่อยๆสลายไปกับสายลม จบแล้ว หรือยัง ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง พี่ว่า มันจบแล้วใช่ไหม แอนหันมาถามก่อน ก่อนพยักหน้าแม้ในใจยังรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่าแต่เมื่อพวกเขาหันหลังกลับและเดินออกจากป่าช้า เสียงกระซิบสุดท้ายแว่วมากับสายลม พวกเจ้า มาคืนช้าไป ตอนที่ 8 มาคืน ช้าไป กรกับแอนชะงักเท้าทันทีเมื่อได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา พวกเจ้า มาคืนช้าไป ลมพัดวูบแอนรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาจากด้านหลัง พี่กรได้ยินไหม แอนกระซิบเสียงสั่นกรพยักหน้าชีพจรเต้นแรงบางอย่างไม่ถูกต้อง เงาที่ไม่หายไป เมื่อหันกลับไปมองฝาโลงที่พวกเขาเพิ่งฝังไป มันยังอยู่ที่เดิม ไม่มีร่องรอยของดินที่ถูกกลบลงไปเลยราวกับพวกเขาไม่เคยขุดหลุมฝังมัน เป็นไปไม่ได้กรพึมพำเมื่อกี้เราฝังมันไปแล้วนี่ ใช่ เจ้าฝัง แต่ไม่ได้ปลดปล่อยข้า เสียงแหบพร่าดังขึ้นใกล้ ฮ่าฮ่า แอนกรีดร้องเมื่อเห็นว่าเงาดำของสายบัวยังยืนอยู่ที่เดิมไม่หายไปเหมือนที่คิด เราคืนของให้เธอแล้ว ทำไมเธอยังอยู่ กรตะโกนถาม สายบัวยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ทั้งโศกเศร้าและน่าสะพรึงกลัว เพราะข้าไม่ได้ถูกฝังแค่ในโลง บางอย่างที่ยังขาดหาย กรกับแอนสบตากันเธอไม่ได้ถูกฝังแค่ในโลง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ยังมีบางอย่างของเธอที่ยังไม่ได้คืน กรถามเสียงแผ่ว สายบัวพยักหน้าเบาๆก่อนที่เธอจะค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปยังใต้บ้านของพวกเขา กระดูกของข้ายังอยู่ที่นั่น กลับบ้าน เพื่อเผชิญความจริง พี่กรณ์พี่ไม่ได้คิดจะกลับไปจริงๆใช่ไหม แอนถามเสียงสั่นระหว่างที่ทั้งสองขับรถกลับบ้าน กรขับรถไปโดยไม่พูดอะไรในใจเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ถ้ากระดูกของสายบัวยังอยู่ใต้บ้าน หมายความว่าศพของเธอไม่เคยถูกฝังจริงๆ เมื่อพวกเขามาถึงบ้านพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดิน บรรยากาศรอบตัวดูเงียบผิดปกติบ้านไม้ที่เคยให้ความรู้สึกอบอุ่นตอนนี้ กลับดูเย็นเยียบและวังเวง เราต้องหามันให้เจอ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ แอนพยักหน้าแม้เธอจะกลัวจนแทบขยับไม่ได้ ทั้งสองคนเดินลงไปที่ใต้ถุนบ้าน คืนนี้พวกเขาจะต้องขุดหาความจริง แต่คำถามคือ พวกเขาจะเจอแค่กระดูก หรือจะเจอบางอย่างที่มากกว่านั้น ตอนที่ 9 ความจริงที่ถูกฝัง ใต้ถุนบ้านเงียบสงัดทั้งสองคนส่องไฟฉายไปทั่วบริเวณพื้นไม้ที่ดูเก่า และผุพังกรรู้สึกว่าบางสิ่งยังคงถูกฝังไว้ใต้ผิวไม้ที่ดูเหมือนจะทนทาน พี่กร เราจะเริ่มจากตรงไหน แอนถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ลองดูที่มุมนี้ก่อนกรตอบขณะเดียวกันก็ใช้จอบเริ่มขุดที่มุมหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีรอยแตกร้าว ดินใต้บ้านเริ่มหลุดออกมาอย่างช้าๆจนเผยให้เห็นกระดูกขาวๆที่ยื่นออกมา นี่มัน แอนเบิกตาคือกระดูกของเธอจริงๆกรหยุดมือที่กำลังขุดเขามองไปที่กระดูกที่ปรากฏให้เห็นในดินแอนหันไปมองเขาด้วยความวิตกกังวล พี่กร นี่มันคือคำตอบทั้งหมดของเรื่องนี้หรือเปล่า เงาที่ตามมา ทันใดนั้น เสียงแกรกๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องใต้ดิน แอนหันไปมองด้วยความตกใจ พี่กร เราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว แต่ยังไม่ทันที่กรจะตอบ เงาดำของสายบัวปรากฏขึ้นตรงหน้า ขอบใจที่คืนของให้ข้า แต่ข้ายังไม่จบ สายบัวยิ้ม รอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและน่าสะพรึงกลัว เราคืนกระดูกของเธอแล้ว กรตะโกนทำไมยังไม่ปล่อยเราไป สายบัวค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้พร้อมเสียงที่แผ่วเบาเหมือนเสียงพายุ เจ้าคืนให้ข้าแค่กระดูก แต่ไม่เคยคืน สิ่งที่ข้าสูญเสียไป แอนเบิร์กต้าสิ่งที่สูญเสียไป หมายความว่าอะไร ความจริงที่ไม่ได้ถูกฝัง สายบัวยิ้มอย่างเศร้าๆก่อนจะยกมือขึ้นและชี้ไปที่ใต้ถุนบ้าน เจ้าคืนให้ข้าแค่กระดูก แต่สิ่งที่ข้าสูญเสียไป คือชีวิตที่ถูกพรากไปจากข้า แอนและกรมองไปที่รอยแยกในดินที่เริ่มขยายออกเมื่อสายบัวพูดจบ ร่างของสายบัวสลายเป็นเถ้าถ่าน และจากนั้น ทุกอย่างก็เงียบสงัด ทั้งสองคนยืนอยู่ในความมืดหายใจ ไม่ออกราวกับว่าบางสิ่งถูกปลดปล่อยออกไป ชีวิตที่ถูกปลดปล่อย เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งแอนและกรตื่นขึ้นมาพบว่าทุกอย่างเหมือนจะกลับสู่สภาวะปกติพวกเขาไม่มีเสียงเคาะประตูหรือเสียงกระซิบจากเงาดำของสายบัวอีก บรรยากาศในบ้านดูอบอุ่นเหมือนเดิม แอนหันไปมองก่อนพี่คิดว่า ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม จบแล้ว อย่างที่เราไม่เคยคิดกรตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา แต่ในใจของเขาเองก็ยังคงมีคำถาม สายบัวยังหลอกหลอนพวกเขา หรือเธอจะไปแล้วจริงๆ และฝาโลงศพของเธอ จะยังคงตามหลอกหลอนบ้านหลังนี้ไปตลอดกาลหรือไม่ เรื่องราวของสายบัวอาจจะจบลง แต่เงาของความสยองขวัญนนั้นยังคงติดตามพวกเขาอยู่ในทุกย่างก้าว